ตะกรุดโพนเนื้อไม้เสาโบสถ์รับรองขลังแบบสุดๆ ดอกรุ่นแรกรุ่นนี้มีแผ่นจานเขมรเขียนอักษรผูกจิตให้เฉพาะบุคคล ณเมตตามหานิยม จัดสร้างประมาณปี 2510 ได้จัดสร้างขึ้นตามตำรา ประคำสายดำที่ชาวบ้านกล่าวว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก ในสมัยก่อนเมื่อยามคับขันท่านให้แช่น้ำมนต์และสวดบทอิติปิโส3จบ และเมื่อคาดตะกรุดอยู่ที่เอว หากตะกรุดเคลื่อนวิ่งรอบเอว จะโชคดี ได้ลาภ ได้หวย เงินเข้ามือ ร่ำรวยทรัพย์ ทำงานใหญ่โตสำเร็จโดยง่าย ค้าขายดี ตะกรุดจะเปลี่ยนเป็นปีกสีแมงทับได้เองอย่างน่าสงสัย หากอยู่กับผู้มีบารมีคู่ควรเป็นเรื่องดีแน่ จะได้เงินก้อนใหญ่โต โชคก้อนใหญ่เป็นล้านล้าน ดอกดำรุ่นนี้เด่นทุกอย่าง แคล้วคลาด รวมทั้งเป็นหนึ่งเรื่องเสน่ห์ ดึงจิต ดึงใจคนรักกลับมา หาสาวได้แบบมัดใจอยู่หมัด ทางเพจได้รับจากมืออาจารย์เขมรที่สนิทโดยตรง อาจารย์ขอมท่านเล่าว่า แต่ก่อนตอนที่เพิ่งสร้างรุ่นนี้ยังไม่ดังมาก รู้จักในระแวกอำเภอ แต่มีเซียนท่านหนึ่งฝันเห็น และขับรถมาจากกรุงเทพมาขอเอาไปบูชา อาจารย์ขอมท่านก็ยกให้แบบฟรีๆไม่คิดตังค์ และได้เขียนชื่อคนที่หมายปองเสริมให้ แต่แล้วลูกศิษย์ท่านอื่นที่อยู่ก่อนก็ไม่พอใจ อาจารย์ท่านก็บอกว่า เดี๋ยวมันก็กลับมาเชื่อสิ ไม่คิดว่าต่อมาเซียนท่านนั้นประสบความสำเร็จแล้วบอกต่อ จนทำให้รุ่นนี้ดัง และมีราคาสูงอยู่มากในช่วงหนึ่ง เซียนเล่าว่าได้เอาไปบูชา จนมีรถ มีบ้าน มีเมียได้ รวมทั้งเมียคนเก่าที่เคยทิ้งไปยังกลับมาตามชื่อที่เขียนให้บนตะกรุด แถมเคยโดนดักตีและมีค่าหัวจากพวกเซียนด้วยกันมาลอบฆ่าตั้งหลายครั้ง แต่ก็รอดมาได้ทุกที จนตอนนี้มีหน้ามีตาในวงการวัตถุมงคล และแวะเวียนมาหาอาจารย์ขอมอยู่แทบทุกเดือน ส่วนตะกรุดนั้นก็พกติดตัวไว้ไม่ขาด เพราะเชื่อในพุทธคุณอย่างมาก ผมขอบอกได้เลยว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ เรื่องแบบนี้พลิกชีวิตหลายท่านมาเยอะแล้ว เล่าไปก็จะหาว่าโอ้อวดเกินไป งั้นผมขอท้าคนใจกล้า วันนี้ให้เพียงครึ่งราคาเท่านั้น ปกติในตลาดเล่นหากันอยู่ที่หลักพันบวกถึง 4,000 เลขสวยๆ บูชากับทางเพจท้าให้ลองจ่ายครึ่งเดียวเพียง 499 พอครับ โดยทางเพจจะให้อาจารย์เขียนชื่อให้ทุกท่าน หากเขียนชื่อตนเองจะทำให้มีผู้รักใคร่ชอบพอ สร้างเสน่ห์แก่ตนเองและผู้พบเจอ หรือหากเขียนชื่อคนที่หมายปอง ก็จะช่วยให้เขานั้นต้องคิดถึงสุดพลั่มพลึงกันเลยทีเดียว สามารถใช้ได้ทั้งชายและหญิงไม่จำกัด แถมมีเก็บปลายทางอีกด้วย รีบหน่อยนะครับ เหลือแค่3 ดอก ส่วนอีกดอกผมขอเก็บไว้เอง <laughs>